ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในเที่ยงของวันนี้ เดอะตุ๊กพูดแบบนี้สื่อเวียดนามตีข่าวซิโก้เตรียมเสียบโค้ชปาร์คคุมทัพดาวทองเลยเหรือเนี่ย หลังจากที่ทางโค้ชซิโก้นะผมเกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาประเทศเวียดนามในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรฮองอัญญาลายและก็ช่วยทีมนำที่จ่าฝูงในศึกวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ณขณะนี้โดยสื่อเวียดนามอย่างทางเดอะเต๋า สองสี่เจ็ด ดอท วี เอ็น ได้นำบทสัมภาษณ์ของตำนานดาวยิงทีมชาติอย่างทางเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตเพื่อนร่วมทีมของโค้ชปาร์คฮังซอในเคลีกในทีมลัคกี้โกลสตาร์ที่กล่าวกับทางสื่อไทยอาจจะเห็นซิโก้คนนี้คุมทัพดาวทองในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ โดยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนได้บอกกับสื่อในเมืองไทยมาว่าซิโก้นั้นเป็นฮีโร่ของฟุตบอลเวียดนามเมื่อเขาช่วยฮองอัญญาลายเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าเขานั้นจะมีโอกาสในเร็วๆนี้เพื่อจะเป็นกุนซือทีมชาติเวียดนาม โดยสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามจะต้องคิดถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอนอาจจะเร็วๆนี้หากโค้ชปาร์คฮังซอไม่สามารถพาเวียดนามไปสู่รอบคัดเลือกรอบสามของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ได้นี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เห็นโค้ชซิโก้นั้นกลายเป็นกุนซือของทีมเวียดนามฉะนั้นเขาจะมีโอกาสพบกับทางทีมชาติไทยอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนก็ได้กล่าวเอาไว้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมหลังจากที่สื่อเวียดนามเอาบทสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยที่มาสัมภาษณ์เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเกี่ยวกับทางโค้ชซิโก้นั้นมีโอกาสจะเสียบแทนโค้ชปาร์คได้ไหม ซึ่งเดอะตุ๊กก็ได้บอกว่ามีโอกาสแน่นอนต้องรอลุ้นกันก็แล้วกัน ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์โค้ชซิโก้คนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ผลจับสลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม โดยกันนี้ผลการจับสลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลชายโอลิมปิกเกมส์ซึ่งจะจัดการแข่งขันขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นปรากฏว่าทีมชาติญี่ปุ่นร่วมสายสองทีมระดับโลกอย่างเม็กซิโกและก็ฝรั่งเศสรวมถึงยอดทีมจากทวีปแอฟริกาอย่างแอฟริกาใต้ส่วนเกาหลีใต้ร่วมสายกับทางนิวซีแลนด์ฮอนดูรัสและก็โรมาเนีย โดยผลการจับสลากแบ่งกลุ่มก็มีดังต่อไปนี้นะครับเริ่มจากกลุ่ม เอ ญี่ปุ่นแอฟริกาใต้เม็กซิโกฝรั่งเศสกลุ่ม บี ก็จะมีนิวซีแลนด์เกาหลีใต้ฮอนดูรัสโรมาเนีย กลุ่ม ซี ก็จะมีอียิปต์สเปนอาร์เจนตินาออสเตรเลียและกลุ่ม ดี ก็จะมีบราซิลเยอรมันไอวอรี่โคสต์และก็ซาอุดิอาระเบียนะครับนะผมเป็นว่างานนี้ญี่ปุ่นนะฮะตัวแทนของทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้งานนี้ในกลุ่ม เอ เจอกับทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยก็ไปให้กำลังใจพวกเขาและไปติดตามพวกเขากันได้ครับโอลิมปิกนี้มันอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อินโดนีเซียเต็มที่แม้โอกาสเข้ารอบจะไม่มีก็ตามที โดยทางอินโดนีเซียทีมบ๊วยของกลุ่ม G ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง แม้จะลงสนามมาแล้ว ห้า เกม แพ้รวดไม่มีแต้ม แต่วางเป้าหมายพัฒนาทีม สร้างผลงานให้ขับมามีอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าดีขึ้นกันอีกครั้ง ภายใต้การคุมทัพของชินตายังกุนซือชาวเกาหลีใต้ ที่เพิ่งผ่านประสบการณ์เวทีฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายกับทีมชาติเกาหลีใต้นั่นเอง โดยงานที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะเรียกผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียชุดฟุตบอลโลกเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ หลังฟุตบอลถ้วยในประเทศนั้นปิดฉากลง นอกจากนั้นชินตายังกุนซือใหญ่ของทีมที่เพิ่งติดโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้ก็รักษาอาการจนหายดีแล้ว พร้อมจะเดินทางกลับมาคุมทัพฝึกซ้อมในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้โดยทีมชาติอินโดนีเซียจะออกเดินทางไป ยู เอ อี เพื่อจะลงอุ่นเครื่องกับทางอัฟกานิสถานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยสถานการณ์ของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เวียดนามอันดับหนึ่งลงเล่นทั้งหมด ห้า นัด มี สิบเอ็ด แต้ม มาเลเซียอันดับสอง ลงเล่น ห้า นัด มี เก้า แต้ม ไทยอันดับสาม ลงเล่น ห้า นัด มีอยู่ แปด แต้ม ยู เอ อี อันดับสี่ ลงเล่น สี่ นัด มีทั้งหมด หก แต้ม และก็ทางอินโดนีเซียอันดับที่ห้า ลงเล่น ห้า นัด ตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับ ซึ่งโปรแกรมต่อไปในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ สาม มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางมาเลเซีย ไทยพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ เจ็ด มิถุนายน ยู เอ อี พบกับไทย เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน อินโดนีเซียพบกับทาง ยู เอ อี มาเลเซียพบกับทางเวียดนาม และวันที่ สิบห้า มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางเวียดนาม ไทยพบกับทางมาเลเซียนั่นเองครับ และผมเป็นว่างานนี้ อินโดนีเซียนะฮะบอกว่าแม้ว่าตัวเองจะตกรอบไปก็แล้วแต่จะทำให้เต็มที่และจะสกัดดาวรุ่งอย่างแน่นอน ผมดูแล้วงานนี้จัดเต็มจัดหนักอย่างแน่ๆครับ อินโดนีเซียทีมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ เรียกเขาว่าจอมพเนจรตัวจริงหรือบีรัมจะไปกับทางหนองบัวพิช เอฟ ซี จริงๆไหมเนี่ย โดยทางดิยุบบีรัมดาวเตะวัย สามสิบหก ปี ชาวไอวอรี่โคสต์ที่สื่อสารภาษาไทยอย่างยอดเยี่ยม และก็ผ่านเวทีการค้าแข้งในสมรภูมิลูกหนังไทยมาอย่างโชคโชน อาจจะไปค้าแข้งกับน้องใหม่ไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างพญาไก่ชนหนองบัวพิช เอฟ ซี แชมป์ลีกรองไทยลีกสอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าเจ๋งยุทธพงศ์ศรีละครนะผมที่ย้ายจากทางศรีสะเกษ เอฟ ซี ไปอยู่กับทางหนองบัวพิชนั้นได้โพสต์ภาพคู่กับทางบีรัมคู่ซี สำหรับทางบุรีรัมย์ล่าสุดเล่นกับทางเมืองกาญจน์ที่เลื่อนชั้นเล่นไทยลีกสองสำเร็จแต่ไม่ได้รับการต่อสัญญาไปต่อกับทีม โดยก่อนหน้านี้นักเตะที่ได้รับฉายาจอมพเนจรนั้นเคยผ่านการเป็นพ่อค้าแข้งมาอย่างโชคโชนทั้งทางเมืองทองสมุทรสงครามชลบุรีสุพรรณบุรีสุโขทัย ชัยนาทตราดระยองและยังเคยไปค้าแข้งกับทีมดังจากลีกพม่าอย่างยาดานาบอลกันอีกด้วยนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียวไม่แน่นะผมอาจจะไปซบทางหนองบัวพิช เอฟ ซี ก็เป็นได้ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดีกรีเจ๋งแค่ไหนแต่ก็ยังไม่เปรี้ยงเท่ากับการท่าเรือ โดยหลังจากจบฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับสามของลีกสำหรับทางสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่ของไทยลีกซึ่งฤดูกาลใหม่จะเปิดตัวขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งท่าเรือนั้นถูกจับตามองเป็นอย่างมากมายเพราะว่าก่อนที่ไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จะเปิดตัวขึ้นขุนพลสิงห์เจ้าท่าทีมดังแห่งย่านคลองเตยและก็เป็นทีมบิ๊กทรีของเมืองไทยในยุคนี้มีภารกิจลุยศึกฟุตบอลรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มนั่นเอง ซึ่งท่าเรือคือทีมที่เต็มไปด้วยตำนานเก่าแก่มากมายหนึ่งในสองสโมสรที่โลดแล่นในลีกสูงสุดนานที่สุดแล้วณเวลานี้ที่กำลังเดินหน้าสู่ไทยลีก ครั้งที่ สิบห้า ก็คือท่าเรือและก็ บี อี ซี เทโรศาสนะหรือชื่อใหม่ก็คือ โปลิศเทโร เอฟ ซี โดยตลอดเส้นทางการต่อสู้ของทีมดังจากย่านคลองเตยผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาอย่างมากมายโดยเฉพาะในยุคที่มีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเข้ามานั่งบอร์ดบริหารของสโมสรได้ทำการปรับโฉมใหม่ทุกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันขุมกำลังของทีมรวมไปถึงเรื่องอื่นๆสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือเรื่องของผลงานในสนามการแข่งขันท่าเรือนั้นกลับมาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเก้า ที่สามารถทะลุเข้าสู่ เอ เอฟ ซี Champions League อีก สาม สมัยติดต่อกันในปี สองพันยี่สิบ ในรอบ เพย์ออฟ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม และปี สองพันยี่สิบสอง รอบ เพย์ออฟ เช่นเดียวกัน ซึ่งการปรับทัพในแต่ละฤดูกาลรวมไปถึงแต่ละช่วงในตลาดซื้อขายของการท่าเรือนั้นมักจะมีเรื่องฮือฮาเสมอเพราะด้วยเป็นทีมที่มีงบประมาณระดับแถวหน้าของเมืองไทยจึงสามารถคัดสรรดาวเตะบิ๊กเนมเข้ามาสู่ทีมได้หากจะเจาะให้แคบลงผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าท่าเรือก็คือตำแหน่งที่สโมสรพยายามหาผู้เล่นดีที่สุดเข้ามาผลิตสกอร์ ให้กับทีมหลังหมดยุคของเลอันโด โอริเวล่าแข้งชาวบราซิลที่ย้ายมาจากลีกเวียดนามทำงานร่วมกับทางโค้ชโองดุสิตเฉลิมแสนไล่ถล่มประตูใส่คู่แข่งทั้งลีกรองและก็ลีกสุดๆจำนวน สามสิบหก นัด สามสิบสี่ ประตูสร้างความสุขให้กับสาวกแพทสเตเดียมได้เป็นอย่างดีแต่หลังจากนั้นดูเหมือนว่าท่าเรือนั้นจะตามหาเนื้อคู่มาลาตาข่ายอย่างจริงจังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเกมรุกณปัจจุบันนี้ และนี่ก็เป็นเที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ